สระผมอ่ะ
กูต้องแต่งตัวก่อน
เอางี้เอางี้ไม่ต้องเถียงกันเดี๋ยวสระผมให้มันแป๊บเดียว
ทำไม
สระผมแป๊บเดียวเดี๋ยวตักให้
เออ
รอแป๊บ
เอางั้นไง
เออแป๊บเดียวมึงอยากสระผมเหรอ
เออกูจะไปด้วยผมผมจะได้หอมๆหน่อยว่าเออ
อ่ามึง เออรอแป๊บรอแป๊บ
แหมมึงจะต้องมาสระผมอะไรตอนนี้เหรอฮะ
เรื่องมากจริงๆเลย
อยากหล่อบ้างอ่ะ
กูจะรีบตามไปวันทองไป
อ่ะรู้แล้วเดี๋ยวไป
อ่า มึงลงมานั่งข้างล่างเลย
เอ อ
มึงเคยรู้ป่ะเวลาสระผมผ่อนคลายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มึงอยากได้แบบสระผมผ่อนคลายไหมเอาแบบว่าโอ๊ยปวดหัวลงหัวเลยอย่างเงี้ย
แบบในโซเชียลเคยดูไหม
ในโซเชียลอย่างนั้นเลย
เออแบบนวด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 ด้วย
ไล่ไล่ไล่
เฮ้ยเร็วๆเฮ้ยเฮ้ย
เออไม่ต้องห่วงหรอกพ่อเคยช้าง
กูต่อนี่นะ
เออ
รอก่อนพ่อขุนช้าง
พ่อคนช้างได้ตักแน่วังเนี้ย
ให้ผมสระผมก่อนนะ
คลายผ่อนคลาย
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ไอ้เจ๊กพามึงนี่สระมั่งไหมเนี่ย
ผ้าคลุมผ้าคลุม มึงอยากได้แบบผ่อนคลาย
เอาอยากได้แบบผ่อนคลายเลยอ่ะแบบนวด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 ผ่อนคลายให้สบายหัวหน่อย
อ่า ตีมา
เอา
ไอ้เบลเร็ว
ขอ music หน่อย ว้าว รับรองหัวหอมได้เลยบอกเลย โอ้โห ยาสระผมมึงรุ่นใหม่เหรอวะไอ้เจ๊ก เออ
เฮ้ยเอาตังล่วงแล้วเฮ้ยอ่าเฮ้ยอ่า
เอายัง
เฮ้ย ตายแล้ว
เรียบร้อยมาตักต่อ มา
กูกูไม่เอาก็ได้ นี่หัวใสๆให้เงี้ยสวยดีนะ
ตักผมต่อไหนๆก็มาแล้ว
เออชิบหายขั้นนี้ขนาดสระกูตัดกูไม่ตายเลยเหรอ
เขาไม่ตักต่อเหรอ
ไม่ตัดไม่เติดอะไรแล้วไปเดี๋ยวจะตามแม่วันทองไปมุ่งหน้าตามแม่วันทอง
มึงจะฆ่ากูไม่ได้เจ๊ก
ตัดผมแบบผ่อนคลาย
ครานั้นเจ้าจอม หม่อมขุนช้างพอเลือนรางแสงทอง ส่องอาราม สั่งให้ผูกช้างงา สง่างาม เทือกพรวนล้วนดำผ้าแดงได้ นุ่งยกโบราณ การแยง ห่มตาดสีแดง ดูเฉิดชาย พอตะวันไกลสว่างเอ้ยขึ้นชาพรายไพรพลมากมาย เร่งติดตามมาไปเว้ย
ไม่ต้องห่วงพ่อคอยช้าง
ตามแม่วันทองไปแม่วันทอง
ไปตามแม่วันทอง
แม่วันทองจ๋า